Hey, hey, hey. Your lipstick stains.
เดี๋ยวจะมีโปรเจกต์ใหม่นะครับ โปรเจกต์ Left four Dead นะครับ ซึ่งจะเล่นแบบ Single Player นะครับ ตอนนี้ยังหาวิธี co-op ไม่ได้เลย โอเค ตามลูกศรไปนะครับ ใครโทรมาเนี่ย ก็ไปทางนี้นะครับ อืม รู้สึกว่าจะกระตุกมากๆนะ โอเค อืม กระเป๋า โอ้ กระตุกบันไล อืม รู้สึกว่าจะไปทางนี้ นั่นทางไปไหนแล้วนั่น เกะกะ ฟอร์จูนพาร์ค อ่านอย่างนี้ผมไม่รู้นะครับ โอ้โห รู้สึกว่าจะโคตรแหลกกว่าเก่านะครับ เอ้ย ผมจะพยายามให้ปรับกราฟิกให้มันต่ำๆนะ เพื่อจะได้ให้คนคนดูได้ดูแบบ เอช ดี ปืนฉีดน้ำ รู้สึกว่าจะโคตรกาก ขณะนี้เวลา ตีสี่สิบสามนะครับ โอ้ยแลก โอ้ยแลกแล้วก็หนาวนะครับ อืม อืมร้านคาสิโนอีกแล้วนะครับ โอ้ยหนาวหนาว ชิบหายกีตาร์พังแล้วนะครับ ต้องเก็บอันนี้แล้ว เฮ้ย โห โอเคก็มาฉากหนังนะครับ อ๋อ อันนี้เป็นคนที่เคยแข่งรถกับเรานะครับ รถมอไซค์
Oh, well, looky here. If it ain't little Chucky Queen. Didn't get enough of me yet?
ขอข้ามเลยนะแล้วกันนะครับ
Come back for my autograph? Oh. Terror is reality, baby.
เอ้ย สงสัยต้องสู้กันแน่เลย โอเค งั้นต้องใช้มอไซค์แล้วครับ โอ้ยยิ่งแหลกแล้วมาสู้กัน โคตรแหลกเลย โอ้ย อ้าว ใช้สู้กันปะเนี่ย
Ain't nobody out there? I told you we should have gone to Branson.
สงสัยจะไม่ได้สู้กันนะครับ
We should never have left the trailer. Somebody
ต้องไปช่วยผู้หญิงคนนี้แน่เลย
Oh, I'm fixing to
เอ้ย เราจะปีนไปไงเนี่ย
Yeah.
อืม ต้องเปลี่ยนหมวกนะครับ โอ้ ปีนได้แล้วฮะ อืม แล้วไปไงต่อเนี่ย
Bless my britches.
ประทัด
I'm in hog heaven.
อืม เอ้า เควสอะไรกันเนี่ย ชักจะงงแล้ว
Are you plumb crazy?
จัดการด้วยการยิงปืนฉีดน้ำนะครับ ตอนนี้ก็ตีห้าสิบเอ็ด
Oh, I'm wrecked.
งั้นก็ช่างมาเถอะกลับ safe house ก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าทาง quest นี้จะยาก
Gear up.
อืม เดี๋ยวต้องหาทางกลับ safe house ก่อนนะฮะ เหมือนว่ามันจะอยู่แถวๆนี้ อ๋อ ตรงนี้กลับทางอเมริกาน่าคาสิโนนะฮะ เดี๋ยวค่อยมาทำ quest ลอสจุดๆๆอีกทีนะครับ